อ่าครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับผมนี่วันนี้มาตีผึ้งโพรงครับผมนี่พาน้องชายมาด้วยครับ <laughs> นี่ เป็นตากล้องครับผม นี่ครับผึ้งโพรงดู
มาแล้ว
ลังอยู่ในกล่องลังกระดาษกล่องขวดครับผม อ่าเดี๋ยวให้ ตากล้องจำเป็นครับถือให้ พี่ยิ้มกล้องหน่อย
มันดับดับอ่ะ
ฮะ
มันดับ
ไม่น่ามันพักหน้าจอนี่ครับ โอ้แน่น โอ้โห
จะมีนี่ไหม
ยกยกไม่ขึ้น โอ้ดูครับเต็มเอียดเลย นี่ครับเต็มลังเลย
เปิดเลยพี่จอยเลย
แบกไม่ได้ดิมันหนัก
นะ
นี่ครับเดี๋ยว กล้อง นั่นมันไม่เท่าไหร่แล้วบูเบียกมัน โดนควันแล้ว
เราก็เอาแค่ลังมา แงะออกแล้ว
ครับ
น้ำหวานมีแค่นะ
อือฮึไฟหยด
น้ำหวานมีแค่นะ
ยังมีก้อนเล็ก
อุ้ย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  ใจเย็น
โอ้โหมันจะดูดอะไรนักหนาเฮ้ย
เหมือนแมงวันเลย
อืม ถ้ากลัวก็คุมหน้ามันก็ได้
คุ้มแมวดู ลังยังใหญ่เลยพี่จ้อย
อืม นี่ตรงหน้านี้
เยอะจริง มันมีตัวอ่อนไหม เต็มเลยครับท่านผู้ชม
ต้องรีบนิดนึง นะ
ใช้จุดอีก จะได้เยอะ
คุมหน้ามันก็ได้ อ้าวกบมาไหนวะเนี่ย มองเห็นไหมไม่น่าเห็นนะ
อืม
นี่ครับเอา ชัดๆ
สุดยอด
โอ้ยติดอะไรวะ โอ้ยโห
แล้วถ้าเอาเราไปอย่างนี้แล้วมันจะไปอยู่ไหน
ฮะมันไม่มีแล้วเนี่ยมันล้างหมดแล้วมันเหลือแต่น้ำผึ้งแล้วเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยคือน้ำผึ้ง
อ่ะ มันก็จะแยกตัวอุ้ยเข้ามือ
โอ้โหมันเป็นกระดาษลังว่ะ ดูดิ
มันติดนะ
ได้ว่ะ
ท่านผู้ชม อืม
มันเป็นกระดาษลังตรงนี้ เสียดายน้ำผึ้ง
ก็โหนมันไม่ดุนะไม่โผ
ฮะ อย่าเพิ่งพูด
นะ เรามาขอนิดหน่อย
โอ้น้ำหวานมันอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ
แล้วก็ไปทางกระดาษ
<laughs> ไปทางกระดาษเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปบีบเอา
ไปบีบหน่อย ที่ใส่มีแค่นี้
โอ้ตัวผึ้งมันเยอะว่ะ โอ้โห นี่ครับ
เต็มครับตัวผึ้ง
นี่น้ำหวานอยู่รวงนี่ โอ้ยเข้ารองเท้า
เสียงอะไรเสียงผึ้งร้องอ่ะ
โอ้โอ้ใช่
อุ้ยไอ้ร่วง
เอาไว้ก่อน อืม
บินเต็มเลย
อันตราย
ไปหมดแล้วพี่จอย
โอ้โหโดนแล้วหนึ่งแม่
เย็น เอาไปทางนี้
อือ
เอาไปนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ควันไม่มีเลย โอ้ยโดนแล้ว
ฮะ
ไม่เป็นไร
โดนอะไร เกาะเหรอ
อืม เต็มเลย
มันไม่ยอมทิ้งหลัง
ห่วง
ตัดยากด้วยครับ อยู่ในกระดาษปุ๊บ
ก็จะหาซื้อกางเกงทหาร
ไปออก
อ่ะเต็มเลยเนี่ย อ่าเก็บไว้เหมือนเดิม
นี่ครับ เอาออกมาก่อนครับผมเดี๋ยว มาตัดน้ำหวานแยกอีกทีครับเดี๋ยวขอตัดน้ำหวานก่อนส่วนรังเรื่องที่ไม่มีน้ำหวานนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไปให้ปลาครับผมเพราะว่ามันกินไม่ได้มันแก่ ไม่แน่ก็อาจจะอาจจะเอาไปคืนเขาแต่ดูแล้วเขาไม่น่าอยู่แล้วครับ น่าจะย้ายหนี ไป น่าจะเอาไปให้ปลาส่วนอ่อนน่าจะเอาไว้ได้กินอยู่ ไปครับ เดี๋ยวขอแยกก่อน เกาะกางเกง นี่ครับ น้ำหวานก็พอได้สักน่าจะสักเกือบเกือบขวดแล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งครับไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่า นี่ตัวอ่อนก็นี่ครับแผงนี้ได้กินอยู่ครับตัวอ่อน ที่เหลือก็ น่าจะ เอาไปให้ปลาครับผม นี่มีน้ำหวานติดนี่ ช่างครับไป ไปครับเดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่ง นี่ครับอีกรังหนึ่ง อยู่ในรอง นี่ นี่ต้อง ยกออกครับผม เรารอดูครับว่า หัวน้ำจะดีไหมเดี๋ยวหาทางมะพร้าวเพิ่มก่อนครับ หาทางมะพร้าวแถวนี้เพิ่มดีกว่า อ่าอย่าใช้อันเก่าก่อนครับ อยู่ในรองแล้วอ๋อหายไปแล้ว เป็นแจ็คเก้ปะเนี่ย
อืมไม่มีไม่
เห็นไหมไม่เห็น เฮ้ยกาวมะพร้าวเลยไม่มีควันเลยวะ
หมอเทียมแน่เลย
หามาสุ่มๆไว้แถวนี้ก็ได้
มีจุดไม่ให้ละรอบเลยเนี่ย ไม่
นี่ต้องอันนี้
ไม่ต้นนี้เขาอีก
อย่าไหม้เขา
นะครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ โหนี่ไม่ใช่นี่
เห็นยัง
เห็นแล้วนี่
โอ้ล้างมันจะล้างแล้วครับ เป็นรองส้วมนะครับแต่เขายังไม่ได้มาอยู่ครับ นี่ครับ ล้างมันจะล้างแล้วครับเนี่ย อ่ะมาดูกันเลย
โอ้ยจ้อย
โอ้ยร่วงเหรอ
โอ้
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 โอ้ร่วงหมดเลย
จ้อยน่าจะเปิดทางนี้
เอ๊ะ เอาไงล่ะทีนี้
จ้อยลงมาเก็บ
แล้วจะลงไปเก็บยังไงล่ะ
โอ้โห
น้ำหวานทั้งนั้นเลยอ่ะ
แต่น้ำหวานตรงนี้ตรงนี้
อืม
ครับลงไปแล้วนะครับ ได้
ข้างบนแหละ
นี่นะครับ นี่ครับอือหือ
จะเอาง่ายๆ
อุ้ย
โอ้ย
อืม
โอ้ยแม่งเอ้ยสะกิด เตะเหล็กในมันอีก
ครับตรงนู้นอีก
มีดไปไหนวะ
อืม หวานแน่นๆ แตกแล้วครับแตกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
อืม
มีแต่น้ำหวานนะครับตัวอ่อนไม่มีเลยนะ
มันจะย้ายใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะย้ายแล้ว เนี่ยดูดิมีแต่น้ำหวานเต็มเต็มเลย เต็มทั้งรวงเลยครับไปหลังนี้ไม่ต้องคัดเลย เดี๋ยวปิดล้อเขาก่อน
เอาออกไปเลยไหมเนี่ย ฮะ
ออกไปเลย
นี่นะนี่นะครับ
จับเอาง่ายๆ
จากเจ้าง่ายๆตกเลยครับ อืม ตัวอ่อนไม่มีครับลอง
โอ้ นี่ครับ ตัวอ่อนไม่มีเลยครับรังนี้ อันนี้ตัวอ่อนของรังที่แล้วครับเอามากินเนี่ย ที่เหลือรังนี้ไม่มีตัวอ่อนจริงๆแล้วครับ เป็นน้ำหวานล้วนๆเลยครับ โอ้เดี๋ยว ขออภัยครับผมถ้าตัวผึ้งมันเยอะ เพราะว่า ดูดิโหเสียดาย แม่งรวงน้ำหวานหกไปต้องเยอะครับผม
อืม
นี่ดู รวงมันน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
อืม
แน่นเลย ไปเดี๋ยวค่อยไปคัดที่บ้านตรงนี้ตัวผึ้งเยอะ อันตราย เพราะข้างในมันอันตราย
นะครับนางพยายามอยู่นี้นะครับ
เข้าไปใกล้เกินขวานไม่มี
ในนางพญาจะ
นี่แหละครับนางพญาจะอยู่ในนี้แหละมันจะมารวมกันอยู่ตรงนี้แหละตรงนางพญานี่แหละไป
อืม
ดูรวมกันให้มัน ดูก็
บ้านเรา ไปเอาจอด ยังไง
ไปเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับผม นี่ครับ อยู่ที่บ้านนี่อีกหลังนึงครับผึ้งโพรง พาไปดู แต่มันอยู่ในต้นไม้นี่ครับ เราไปไปแล้วอ๋อยังอยู่ครับ ครับ อยู่ในโพรงนั่นนะ โอ้ยตุ๊กแกอยู่ข้างบนรอตุ๊กแกก็กินผึ้งครับผม อยู่ในโพรงเลยครับ เอายากครับผมต้นไหนต้นไม้ ไป เดี๋ยว ไปดูน้ำหวานครับผมน่าจะได้สักขวดกว่าๆเกือบสองขวดนะครับ ขวดหนึ่งได้แน่ๆครับผม เพราะหนักมาก
ถ่ายตัวเก็บซากดิ
นี่ครับ ตัวเก็บซากตัวผึ้งครับผมที่มันร่วงๆ นั่นนะมันบินดุกดิกดุกดิกอยู่นั่นนะ เขินกล้องเหรอ
อืม
สงสัยน่าจะเขินกล้องครับผม ไม่กินเลย
เต็มท้องแล้ว
หรือว่าอิ่มแล้ว นี่ครับตัวเก็บซากตัวผึ้งที่มันร่วงนะครับ โอ้ โอ้ไม่กินเลย <laughs> นี่ครับ แน่นเอียดเลยครับ น้ำผึ้งหนัก อื้อเลย อ่ะเดี๋ยวขอคั้นน้ำผึ้งครับดูที่ว่าน่าจะสักขวดกว่าๆครับผมลองดู นี่ครับคั้นเสร็จแล้ว เต็มกระมังเลยน่าจะสักขวดกว่าๆครับผม ไปเดี๋ยวลองหาขวดมาเทดูครับ
ใครตายมึงดูด้วย
<laughs> หมดแล้ววะ แป๊บนึง ปิดปิดเสียงก่อน อ่ะ อ่านี่ครับนี่ดู
คานมาค่ะคานมาข้างกำแพงโอ
อันให้ม่ไหม
โอเค นี่เด็กวัยรุ่นเขากำลังดวล Free Fire อยู่ครับ <laughs> นี่ครับโดนพึ่งเอ้ยอย่าเอ้ยเดี๋ยวเตะหาพ่อไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ยมันมีตัวแล้ว
อย่าโดนโต๊ะ
เอาปลดอ่ะไปอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
เสียงปืนสนั่นลั่นซอยครับผม
มือไม่นิ่งโทษคนอื่น
ทำแบบเลย
<laughs> อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าหายใจอย่าหายใจ
อย่า อย่าพูดอย่าหก
มึงไปนู่นแล้วมึงไปโรงงานแล้ว
อืม
อืมสีนี่
สี สีน้ำเงิน
มึงไปเลยเดี๋ยวกูเก็บของก่อน
เฮ้ย อ่าอ่านี่เอาไว้กิน
ได้ขวดเหมือนกันเว้ย
โอ้ต้องส่องหลังนะเฮีย นี่ครับ
ไอ้เหี้ยมัน
เหลือนี้อีกประมาณสัก
มันก็มี
ก้นๆหนึ่งครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวไว้ให้น้องชายกินครับผม
ไอ้ระวัง
โอ้
นี่เลยอย่าเพิ่งทุบ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เสียงดังนิดนึงครับผม กำลังดวลปืนอย่างเมามันครับนู่น
อย่าไปเห็นกู
นี่ครับ ได้ขวดหนึ่งส่วนนี้เดี๋ยวให้น้องไว้กินครับผม
มึงหน้ามาข้างก่อนหน้ามาข้าง
กินขนมปังครับผมไปอ่ะ โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ